สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาเอาผล การออกลาวพัฒนาครับงวดประจำวันจันทร์ที่ 25 เดือน 11 ปี 67 ก็เลขลาวพัฒนาก็ออกไปที่ 167 แล้วก็ 162 เลขมันออกแบบนี้อีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาเลขมันออกอะไรครับ3งวดนี่ เลขออกแปลกๆครับ เนี่ยครับ อันนี้ 94 94 97 อันนี้ 167 162 167 162 4 ตัว 7162 3 ตัว 162 2 ตัว 62 มาดูครับว่า สูตรที่ผมลงไปมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างครับ เรามาเริ่มจากสูตร1ครับ สูตรปลาตะเพียน1ที่ผมสรุปไป สูตรนี้ ที่จับคู่ให้ไม่เข้าครับ ก็จะเข้าเฉพาะตรงที่เราไม่ได้ตีเลขก็คือเลข7กับเลข1ตรงนี้ เลขก็ออกไปที่ 7162 แล้วก็ เลขเด่นก็เข้าไปที่1หลักร้อย เท่ากับว่าได้หลักหน่วย2ตัวล่าง ออก71สูตรนี้ก็ตัวเด่นมาตัวหนึ่งครับและตรงที่ไม่ได้ จับคู่ก็คือชุดเนี้ยครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตร1สูตรต้นฉบับสูตรนี้ครับ ส่วนสูตร2กับหัว สูตรนี้ก็เข้าตรงนี้ครับ ตรงที่ไม่ได้ตีเส้น นี่ครับ717ตรงเนี้ย แล้วก็เลขเด่นคือ3 5แล้วก็1ก็เข้าไปที่1งวดนี้หลายงวดหลายสูตรครับชนที่เลข1เลขก็ออกไปที่7162สูตรนี้ก็เข้าครับ เข้าแถวนี้7117จะจับคู่ให้ไม่ถูกแล้วก็เลขเด่นก็มา1สำหรับ ปลาตะเพียน2กลับหัวครับ ส่วนสูตร3 3เข้า2ตัวครับขึ้น1กับ7เลย นี่ครับ โอ้โหสูตร3นี่เข้าเลขเด่นขึ้น1กับ7เลยครับ เลขออกไว้ที่71 62แต่ที่จับคู่ให้ไม่มี7117แต่เลขเด่นมาครับ2ตัวเลย สำหรับ ปลาตะเพียน3นี่สูตรใหม่นะครับ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้เข้า2ตัวครับ เข้า7117สำหรับสูตรนี้ แล้วก็สูตร4งวดที่แล้วก็หลุด งวดนี้เข้า1ครับ ตรงนี้เป็น1ก็เลขเด่นก็159ก็ตรงกันที่เลข1หมดเลยครับ4สูตร ใครได้ดูเลขเด่นมั้งครับ ถ้าใครวิ่ง1เนี่ยโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับเพราะว่าเลข เนี่ยครับ บนล่างเลยเลข1แล้วก็สูตรนี้ ลาวพัฒนาใหม่งวดที่แล้วมา7เลขออกไป97ตรงนี้มี4งวดนี้ มี6กับ7ครับ นี่ครับแถวเนี่ยมีเลข6เลข7เข้าไปอีก2ตัวเลขก็ออกไปที่71 62ตรงนี้ก็มา7 7ล่างตรงนี้มา2นี่ครับ2แล้วตรงนี้มี6สูตรนี้ งวดนี้ถือว่าตัวเลข คือใช้ได้เลยครับสูตรนี้ ที่ลงไป สรุปลาวพัฒนา สรุป ลาวพัฒนา เลข1อยู่หลักร้อยครับ เลขมันออก7162นี่ครับ มาได้แค่6กับ1 2ไม่มา อันนี้หลักร้อยก็ไม่เข้าครับมาหลักสิบกลายเป็นหลักสิบ หลักสิบมาเป็นหลักร้อยครับ นี่ครับ หลักสิบเป็นหลักร้อย หลักร้อยอยู่หลักสิบสลับกันครับงวดนี้ เสียดายครับ แล้วก็สูตรใหม่ที่ลงไป2สูตร ก็มีนี่ครับสูตรใหม่ อันนี้ที่ผมบอกว่ามันจะอยู่หลักสิบตัวหนึ่ง กลายเป็นหลักร้อยครับ เพราะเลขมันออก7162ก็1อยู่หลักร้อยไม่มาหลักสิบ อันนี้ก็1มาอยู่ข้างล่างเป็นหลักร้อยแล้วก็2หลักหน่วย แล้ว62มาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ62อยู่ตรง สี่เหลี่ยมที่ผมตีเส้นไว้ให้ เห็นไหมงวดที่แล้วมันก็เข้าไปที่9779 2ตัวบน แต่งวดนี้มันไม่มามาแค่5งวดนี้เข้าไป3ตัวครับ810เห็นไหมเนี่ย งวดถัดมาที่มันออก757นั่นตรงนี้มีแค่5แต่ตรงนี้มันมา75แล้วงวดนี้ก็มา7997งวดนี้ตรงนี้ก็มา62ครับตรงนี้เข้า ตรงนี้มา1สูตรนี้ถ้าจับดีๆเนี่ยได้ทั้ง3ตัวบน2ตัวล่างเลยครับ7ตรงนี้ก็มีเนี่ยมี2มี1มี1มี6นี่สูตรใหม่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับสูตรใหม่ เข้าเหมือนกันครับ และอีกสูตรหนึ่งที่ผมบอกว่า เด่นชนมาผมบอกว่ามี6มันก็มาจริงครับเนี่ย ที่ผมตีเส้นไว้ให้นะมา6เพราะว่าเลขมันออกไปที่7162อันนี้หลักร้อยไม่มาครับ ได้หลักหน่วย กับ7หลัก10ล่างนี่ครับ แต่ตรงนี้มา6 6มาครับ ผมบอกว่ามี6 6ก็มา เพราะว่างวดที่แล้วมันมี7นี่ครับ ผมบอกว่ามี7 7ก็มา97งวดนี้มี6ครับ6 6 6 2อยู่ตรงนี้ครับ สูตรนี้ก็เข้าครับ คือชนแล้วมาก็มาจริงๆครับ ผมบอกว่ามันชนแล้วมันมามันก็มา62มาหลัก10นี่ครับสูตรนี้ใช้ได้ครับสูตรใหม่ครับ พอชนแล้วมันมา มันต้องมีสูตรใหม่ไปเรื่อยๆครับสำหรับลาวพัฒนาเพราะว่าเลขมันออกแปลกๆก็ใครโชคดีก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับ แล้วผมก็จะมี สูตรใหม่มาแนะนำอีกเพราะว่าผมจะต้องคำนวณ ไว้เพราะว่า ก่อนที่เลขจะออกมันต้องคำนวณไว้ นี่ครับนี่ก็อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็เข้าไปที่62ตรงนี้ แล้วก็มา7แล้วก็มา1ก็เข้าไปที่62อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งครับ สูตรคล้ายๆกับสูตรหลักร้อยเหมือนกัน ก็เข้าไปที่62ตรงนี้ครับ นี่62เลขไปออกไปที่7162แล้วสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งครับ นี่ครับ สูตรนี้เข้า ทั้ง62ทั้ง71ที่เขียนไว้ให้นะครับ ทั้งงวดก่อนมันก็เข้าไปที่97ตรงนี้ เนี่ยครับ3งวด1 2 3 4นี่งวดที่4ครับเนี่ย ก็เข้าไปเต็มๆครับ งวดแรกมัน28มันออก2ตัวล่าง งวดที่2มัน75ข้างบน งวดที่3ออก97ข้างบนงวดที่4ออกข้างล่างครับ71ตรงๆครับ เพราะว่านี่ผมไม่ได้ลงผมจะต้องคำนวณแล้วผมก็จะต้องดูก่อนว่าเลขมันเข้าไหม ถ้าเข้าเราจะได้คำนวณต่อเพราะตรงนี้ก็เข้าไป62นี่ครับ สูตรนี้ตรงนี้ให้7มาครับ7เด่นมากเลยนี่ เอาฝั่งนี้มาจับฝั่งนี้ครับ นี่ ผมจะใช้ตัวเลขฝั่งนี้มาจับคู่กับฝั่งนี้เห็นไหมครับมันก็ได้71ไป เลขก็ออกไปที่71 62อันนี้สูตรใหม่นะครับเนี่ย ใช้ได้ครับสูตรใหม่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง คำนวณทิ้งไว้2สูตรครับ อันนี้ก็เข้าไปที่62โอ้โหแถวนี้ครับ เข้า612ไอ้162เนี่ยครับแล้วตรงนี้ก็มี7ก็ตรงนี้ก็มี1ตรงนี้ก็มี1สูตรนี้ตัวเลขใช้ได้นะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่62อีก62นี่ตรงกันหลายสูตรครับ นี่เป็นสูตรใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวงวดหน้าค่อยคำนวณต่อครับ ถือว่าตัวเลขใช้ได้ครับ71 62ใช้ได้นะครับเลขสูตรนี้ ก็ คลิปนี้ก็มาถามไถ่ทุกท่านแค่นี้ครับเดี๋ยวมันจะยาวมันจะเยอะเกินไป ก็ใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับถูกไม่ถูกก็คอมเมนต์มาได้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ